สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่พาลูกไปฉีดวัคซีนมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาแล้วก็ <laughs> นอนเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่นอนลูกเนาะ อากาศร้อนก็หลับเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดดังใหญ่อยู่ เป็นจั่งใดลูก เจ็บอยู่บ่ หึ มาแล้วก็หลับเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะลูกเนาะ เปลี่ยนเครื่องให้เพิ่นพี่น้อง หลังจากกินนมอิ่มแล้วพี่น้อง วิดคิง ไปเลยลูก <laughs> แล้ว วิดคิงแล้วก็อันนั้นแล้ว กินมาม่าเบียร์ ใช่เลย กินนมหลายก็ถ่ายหลายนะพี่น้องเนาะ สักแขนกะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ บ่ไข้ดอกพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ไข้ แล้วกะถามเพิ่นว่าไข้บ่หมอ ว่าบ่ได้ใส่ยูกใส่ยาหยังบ่ ว่าย้านแขนเป็นไข้นะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง บ่ไข้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ต้องใส่ยาหยัง แต่บาดแต่แผลหั้นมันจะเป็นกระตูดนะพี่น้องเนาะ บ่ให้ใส่แต่แผลสิเป็นกระตูด อีกประมาณเดือนปลายนะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ไปสักอีก สักขา บัดนี้เพิ่นว่าให้ครบ 2 เดือนหรือ 2 เดือนปลายก่อนจั่งสักขาพี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่นยังน้อย ย้านขาเพิ่นไข้นะพี่น้อง แต่สักขานี่เพิ่นว่าอาจจะไข้แน่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สักยาวัคซีนกันวัณโรคเพิ่นว่า ลูกเนาะ เฮ็ดตาโลแท้ลูก หน้าแดงเพิ่นว่ามันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอบอ้าวเนาะลูกเนาะ เฮือนคันบ่มีต้นไม้บังพี่น้อง มันก็บ่อยากเย็นปานใด อยู่กันสองแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อยาวเพิ่นก็หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ย มาแต่เซโปนก็ตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ พาลูกไปสักวัคซีน สักวัคซีนแล้วก็ไปเวียกต่อเลยพี่น้อง คันบ่คาพาลูกไปสักวัคซีน เพิ่นก็สิบ่ได้ลงมาพี่น้อง แต่เซโปน เพราะเพิ่นยังมีงานอยู่พี่น้อง บ่มาก็ได้แล้ว น้องแรปเตอร์คิดฮอดนะลูกเนาะ บ่ได้ยินเสียงพ่อมาหลายมื้อแล้ว มาเพิ่นก็กวนพ่อเพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ 3 โมงพี่น้อง สาวแพงก็ใส่เลยให้เราลูกก่อน หลายคืนแล้วสาวแพงเมื่อยคนเดียว จักเป็นหยังเพิ่นตื่นแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ 3 โมงพี้ จน 9 โมง 10 โมงจึงนอน แอะแอะแอะเบิดคืน เอ๊ะ เป็นอะไร สาววัคซีนมานะ คนเก่ง ไห้น้อยเดียวนะพี่น้องเนาะ จุบแล้วก็แง่บาดหนึ่งก็เซาพี่น้อง เป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะ แนมมาพี้นะ แนมมาพี้นะลูก แนมพี้ หน้าใหญ่เลย ออกมาตะบิดนิดหน่อยนี่เลย ดูเลย หามเลย หามเลย อามเอ้ย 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 เบิ่งคือเห็นหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่เห็นหุ่งเด้อพี่น้อง ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ อามเอ้ย ด้วยได้ยินแต่เสียงนะ อามเอ้ย อามเอ้ย คนหูเอ้ย คนหูเอ้ย คนหูของอีแม่นี่นะ ปิดคิง อามเอ้ย ฮ้อนบ่ลูกบ่ ฮ้อนบ่ หลับอีกแล้ว หลับแล้วนะพี่น้องเนาะ หน้าเบ้พี่น้อง ตดใส่แม่นะ เอา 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 หันดิ หันดิ เก่งเก่งอันมือพี่น้องเอ้ย มือน่ะเก่งเก่ง กินแล้วก็ตดใส่แม่นะพี่น้องเนาะ หลับแล้วบาดนี้ ບິດຄີງ ບໍ່ໄດ້ເອີຕິລູກ. ຍິ້ມໄໝລູກ? ຍິ້ມປ້າລຸງແດ່. ສະບາຍດີໄໝລູກໄໝ? ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບອກແມ່. ຈ໊ະເອ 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 ຈ໊ະເອ. ຈ໊ະເອ ຈ໊ະເອ. ຢູ່ກັນສອງແມ່ລູກແຕ່ລະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າກັນສອງຄົນນີ້ແຫຼະນະລູກເນາະ. ເວົ້າ ຈັບບໍ່ໄດ້ ໄດ້ມືນີ້. ຫຼັງຈາກສັກຢາມາພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຈັບມືກໍບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຄີງ. ອີ່ມບໍ່? ກິນອີກຊະ ດູດນີ້ ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່? ທີ່ອີ່ມເລີຍ ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່? ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່ດອກ. ເອົາອອກ ມືນີ້ອອກ ຢ່າມາຕັນ. ເອີ <laughs> ຢ່າຢັນແມ່ຕິລູກ ຂາກະແຮງໆ. ກິນເບິດແລ້ວແມ່ຊິໄປສົ່ງໃຫ້ໃໝ່. ຄົນເກັ່ງຂອງແມ່ນີ້ນາ ນະລູກເນາະ. ເລັບກໍຍາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວແພງກໍບໍ່ກ້າຕັດໃຫ້ເນາະ ຈະໄດ້ສົບມືໃຫ້. ຫຼັບອີກແລ້ວ. ພໍ່ຍາວໄປເຮັດວຽກເນາະລູກເນາະ ມາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເຊົາເນາະລູກເນາະ. ພໍ່ຍາວໄປເຮັດວຽກເນາະລູກ ຢ່າເສາະແມ່ເດີ ແມ່ຢູ່ກັບລູກຄົນດຽວ ຢ່າເສາະແມ່ເດີລູກເດີ. ອອກນຳມືນີ້ເລີຍ.
กินนมก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย กินนมเนี่ยหลายแล้วก็เพิ่นถ่ายเบาก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ เต็มจังได๋เต็ม เพิดกะสิเบิดอีกแล้ว เพิดกะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อยาวซื้อมาให้เด้อ โทรให้พ่อยาวซื้อมาให้เนาะ เพิดนะ เพิดบักหำสิเบิดแล้วเด้อลูกเนาะ เพิดหำสิเบิดแล้วเด้อ พ่อยาวเอ้ย จั่งใด๋หมอหำนอนกะเฒ่ามาแม่ก็สิไปล้างถ้วยเฮ็ดกินแล้วบัดนี้ อยู่กับเฒ่าเด้อ จักหน่อยเด้อ อยู่กับเฒ่าเด้อ แม่สิไปเฮ็ดกินเด้อลูกเด้อ เฒ่ามาเมื่อยๆ อย่าเสาะเฒ่าเด้อลูกเด้อ 5 โมงพุ้นเด้อเนาะ 5 โมงปลายพุ้น เฒ่าหำ เฒ่าก็มาแล้ว เฒ่าก็เลิกเวียกแล้วเนาะ เฮ็ดกินให้เฒ่ากินนะลูกเนาะ เฒ่ามาเมื่อยๆ หน้าใหญ่เด้อนี่ แก้มออกแล้ว หลับแล้วบ่นี่ฮะ แดดเริ่มส่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพงกะเอาตั้งมากั้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผ้ากั้งพี่น้อง เอาตั้งแล้วเอาผ้ามากั้นแบบนี้ แดดมันจั่งบ่ส่องเนาะ ก็ไคขึ้นหน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังบ่ได้ใส่ผ้ากั้งในป่องเอี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดงามก็ลำบากตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดใส่แว่นใส่หยังก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันแดดก็อยู่ยาก แต่ก็ต้องได้เปลืองเงินหลายเทื่อ แม่สาวแพงเพิ่นมักแว่นแก้วพี่น้อง ต้องได้กางแบบนี้ เพื่อบ่ให้แดดส่องหมาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็ส่ำอยู่ ส่ำกั้งอยู่ ส่ำผ้ากั้งอยู่ในกำ พอแล้วลูก แม่จะไปส่งมา พอแล้ว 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 ขอแหน่มา ขอแหน่ ขอแหน่ ยังดูดอยู่ ເອົາເລີຍລູກມາ. ມາ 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 ເບິດລະ ຈະລົມໃສ່ເຂົ້າທ້ອງ. ຫຼັບແລ້ວ ມາ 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 ແມ່ຂໍມາ. ຍິ້ມ ຍິ້ມ. ເມື່ອຄືນນີ້ຫົວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເດັກນ້ອຍເນາະ. ມາ ຂຶ້ນນອນອູ່ໄປ. ຫົວເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັບແລ້ວເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ສາວແພງກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວແພງ ແລະກໍນ້ອງແຣັບເຕີຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງ. ຖ້າສາວແພງເຮັດຜິດພາດປະການໃດພີ່ນ້ອງ ວ່າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມ ຄລິບນີ້ສາວແພງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ສຸດທ້າຍນີ້ສາວແພງກໍຂໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ. ຄລິບນີ້ກໍກັບສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ.